ช่วงนี้เสื้อดำขาดตลาดราคาสูงหายากผ้าดำที่จะเอามาตัดเสื้อเนี่ยยังแทบจะไม่มีเลยใช่ไหมคะ ก็เลยเกิดไอเดียนี้ขึ้นมาอย่างที่เจอมากับตัวอย่างเงี้ยอย่างที่เพื่อนเจออย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแบบเห็นพี่วินมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยแบบ นับเหรียญซื้อเสื้ออะไรเงี้ยมันก็สะท้อนใจเนาะเพราะว่าชมเชื่อว่าทุกคนอยาก อยากแสดงความจงรักภักดีกับท่านอยากจะเอ่อ อยากจะน้อม อยากจะถวายความอาลัยกับท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพียงแต่ว่า ทุกคนก็ด้วยปัจจัยด้วยอะไรเงี้ยก็ความพร้อมอะไรเงี้ยก็ไม่เท่ากันเสื้อสมัยน้ำท่วมอะไรเงี้ยแบบด่างอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันไม่ได้ใส่ไม่ได้แล้วเอามาย้อมดำก็สามารถเอามาใส่ในในช่วงนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดคิดเป็นอะไรเล็กๆมันเริ่มจากจุดจุดเล็กๆตรงนี้ค่ะสำหรับอุปกรณ์ตอนนี้ที่ขาดก็เป็นเรื่องหน้ากาก หน้ากากที่ที่เอ่อที่กันกลิ่นได้ดีหน่อยถือว่าเป็นอะไรที่เล็กมากๆชมไม่ได้คิดว่ามันแบบ ไม่ได้เป็นคือชั่วโมงนี้ทุกคนก็อยากจะ ทำอะไรคือชั่วโมงนี้ทุกคนหัวใจเดียวกันนะคะชมว่าก็ทุกคนเราเราเราแชร์ความรู้สึกเดียวกันชมว่าชมเองก็ก็ไม่ต่างจากทุกๆคนค่ะ